บางคนอาจสิบ่ฮู้นะจ๊ะ 30 กีบสไบนางคืออิหยัง คือส่วนของกระเพาะวัวเด้อจ้ะ เอิ้นผ้าขี้ริ้วก็ได้ แล้วแต่ไผสิเอิ้น สวัสดีจ้า วันนี้สาวลืมชวนเพื่อนๆกินตำสามสิบกลีบหรือว่าตำสไบนางสีสันจัดจ้านแซ่บนัวจ้าผักเฮามื้อนี้มีชะอมก้านทูนมะระขี้นกผักกันจอง มาลงมือกินกันเลยจ้า ยุ่มไปทางใดก็เจอแต่บักพริกเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้า บางคนอาจสิบ่ฮู้นะจ๊ะ สามสิบกลีบสไบนางคืออิหยัง คือส่วนของกระเพาะวัวเด้อจ้ะ เอิ้นผ้าขี้ริ้วก็ได้ แล้วแต่ไผสิเอิ้น อวบงามคักจ้าชะอม หน้าฝนแฮ่งงามจ้ะผัก เคี้ยวกรึบๆๆ แซ่บ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บเนาะจ้ะ 30 กีบสไบนาง ตำ ยำ ก้อย ลาบ ใส่ในก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ เส้นโดดลงน้ำตำจ้ะ นัวๆ เนาะ แซ่บ ผักกันจองนี่คนละอย่างกันกับผักตบชวาเด้อจ้ะ ผักตบชวาเป็นวัชพืชทางน้ำ ผักกันจองเป็นผักพื้นบ้านเฮาเนาะ บางคนเพิ่นบ่รู้จัก เพิ่นคิดว่าเป็นอันเดียวกันจ้ะ คนละอันกันเด้อจ้ะ บักพริกเต็มถาด ตำยามใดก็เผ็ดยามนั้น อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า